มาแล้วครับผมชะโด โอ้โห ตัวแรกมาแล้วครับกระสง
เออ
ปอปลาเผารับซื้อไหมครับ
นี่นี่ นี่ดูนี่ดูของผม
เอาเปล่า
นี่ครับของผม
เอาสิปอปลาเผาชอบ
เต็มเต็ม
เอาเปล่า
นี่ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่ะวันนี้ผมได้อยู่ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องนะครับผมวันนี้เหมือนเช่นเคยถือคันไม้ไผ่ นะครับ ก็ วันนี้ ได้เห็นนักกบนะครับ จากช่อง ออกมาหากินนะครับแกแกตกปลากระสงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ มาลองเทสปลากระสงครับมาตามหาปลากระสงกัน ก็มากับทีมงานนะครับแล้วก็มาเจอนักกบด้วยนะครับก็มานี่ครับผม ผ่านโอนะครับ
สวัสดีครับ
เอิร์ธนะครับ ก็นักกบฝั่งนู้นครับผม
สวัสดีครับผม
เราไปเริ่ม ดำเนินการเลยครับผมไป เรียบร้อยครับเหยื่อไป ลุยครับผม
ที่วันนี้ ถ้ามันจะโดนอีกอะมันก็โดน
มาแล้วครับผมชะโด เยอะ ตัวแรกครับผมโยนปุ๊บงับปั๊บเลยครับผม มาดูไซส์ดูไซส์ โอ้โห สุดยอดครับผม ผมว่าแล้วเมื่อกี้ผมเดินลงไปผมคิดว่าตรงนี้สวยพอลงปุ๊บปั๊บเรียบร้อยเขาให้ครับผม แต่ที่หนึ่งนะครับไม่ใช่ปลากระสงนะครับเป็นชะโดนะครับงานนี้ เราตามล่าปลากระสงนะครับผิดคาดหนึ่งแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ จังๆเข้าไปหนึ่งแต้มสวยครับผมไซส์ประมาณสี่ขีดนะครับ โอเค
เดี๋ยวเราต่อ เอ๊ยยังไง
ปลาหลุด ว่าจะได้ลงไปลุก
โดนไหม
ดูน้องๆทีมงานนะต้อมคุณผู้ชม เป็นไงครับเมื่อกี้ปลาหลุดเลย
พาหลุดดิ
อ๋อพี่นึกว่าหล่นลงไปในท่อ โอ้ปลาหลุด ดูซ้ายครับ พอได้กินครับ พี่นึกว่าวัดปุ๊บแล้วหล่นนะท่อเลยโอ้โดดลงไปเอาใช่ไหม
ไซส์ฮะ อู้
สวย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  ไล่ไล่โลไล่ไล่โลเก้าขีดได้
ไปเอาออก
วนตุบเลย จะบอกไม่มีไม่ได้นะ เพราะมันมีแล้ว ยก
เรายังไม่ได้เลยครับสู้ทีมงานนะต้อมไม่ได้ครับ
เนี่ยเขาดีจริงๆนะ
โทรบอกให้ป่าเข้ามา
อู้ไซโล โอ้ คุณผู้ชมครับพานโอ จัดมาอีกแล้วหนึ่งครับผมได้ตัวหนึ่งครับผม ปลากระดี
นะจ๊ะ
สุดยอด วันนี้เรียกว่าฮอตยิ่งกว่าลูกพี่อีกอะ <laughs> โอเค ลงถังเลยครับถังลูกสีเทาครับท้ายรถอะ
ถึงอยู่ถึงถุงวะห่วย เออก็สิหลุดเนาะ
ทางนี้ปลาเยอะนะ ขึ้นจะลงเองไม่ใช่ ไม่ต้องยิ้มหรอกเลย
โอ้โห ตัวแรกมาแล้วครับกระสง กระสงแล้วครับผม โอ้โห นี่ครับผม
แล้วต้องมาหาเจอครับส่งนะ
เจอแล้วครับกระสกระสงตัวแรกนะครับผม ที่ผมตามหานะครับ
ส่งน้อย เดี๋ยวเราไปดูไซส์ของอาต้อม
สุดจัดสุดจัดโอ้โห ก็ ถือว่า เจอแต้มแล้วครับกระสง
เจอแต้มแต่ไซส์ยังแบบ
ใช่ครับ
ยังไม่ค่อยใหญ่มาก
ยังเล็กอยู่ ไซแวนครับ
ไซส์แว้นครับไซส์แว้น พอได้
โอเค
จะอยู่หรือไม่ครับ จะอยู่หรือไม่ครับ
อย่าน้ำอย่าน้ำ
อยู่ครับ โดนครับ โอ้โห
กระสงใหญ่
กระสงครับ โอ้โห นั่นแหละเราก็ได้ครับ <laughs> ตัวยังใหญ่ครับเกือบโลเลยครับ
ตัวยังใหญ่
นี่ฮะไซส์ โอ้ยดิ้นดิ้นตัวเกือบโลครับ กระสง นะต้อมบอกที่น่านไม่มีนะครับแบบนี้ โอ้โห อยากจะให้น้าต้อมเจอแบบนี้มั่งครับ <laughs> กระสงใหญ่ครับ โอ้โห แล้วแล้วเราก็เจอครับ ผมก็นึกว่าปลาช่อนนะ กัดบุ๊บ
แล้วเหรอนี่ใส่ใหญ่กระสง
นี่ ลงกระสอบไซส์เกือบโลครับตัวนี้ ไซส์สวยมาก ไซส์นี้นี่ต้มยำนี่แบบเนื้อหวานมากครับ นี่ถ้าแลกกับปลาช่อนผมยังไม่เอาเลยนะครับเนี่ย ไซส์ดูไซส์ฮะ เนื้อนุ่มมากครับ กระสง โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ
ส่งมาอีกหนึ่งครับส่งมาอีกหนึ่ง ทำไมของผมมีแต่ตัวไซส์นี้ครับท่านผู้ชม <laughs> ลุ้นกับผมด้วยนะว่าตัวจะได้ตัวใหญ่นะครับมีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ เห็นคว้า พอหย่อนปุ๊บผมเห็นมันวิ่งมาชาร์จเลยครับปุ๊บเลย <sighs> ได้แล้วครับนักกบนั่นแน่
ได้มาอีกแล้วครับกระสง แต่ว่าไซส์ลูกมัน <laughs> ประมาณตัวเท่าแตงร้าน
<laughs> ใช่ครับไซส์ลูกครับผม อ่า
อืมใช้ได้อยู่ครับ โอเคอย่างน้อยก็ได้บรรลุภารกิจ
ครับผม
เอานี่กระสอบอยู่ตรงนี้นะต้อม
อ้าวเลยเลยเลยครับเลยเลย <laughs> เลยกระสอบไปแล้วเพลินจัดครับ
เลยกระสอบครับ ทีมงานน้องๆของน้าต้อมครับ น่ารักกันทุกคนครับ
ได้มา
นี่ ได้บรรลุภารกิจครับน้าต้อม อยากจะให้ได้เท่า
สองแต้ม
ตัวเท่าขาบ้าง
เนี่ยทำไมของผมไม่ตัวไซส์นี้บ้างครับท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> ดูตัวของผมได้ครับสองแต้มเดี๋ยวดูดูอย่าให้ดู
ดู
นี่ของผม
ปลาน้าต้อมครับ
<laughs> ไม่เป็นไร
ยังดีครับยังดี
เรายังลุ้นต่อไป
ยังยังดีที่ว่าได้แบบบรรลุภารกิจนะ
ใช่ครับผม
ปลากระสง
ส่งสองแต้มละสองแต้มละของผม
โอเค ผมก็เกือบจะพาแบบน้าต้อมมาฟาวซะแล้วคิดว่าจะอดซะแล้ววันนี้
<laughs> ไม่อดไม่อดครับ
อุตส่าห์ขับรถมาจากน่านครับ
<laughs> งานแรกเลยครับจากน่านดิ่งมานี่เลยนะครับผม
นี่ครับทรหด
อ้าว ที่ออกคลิปเนี่ย
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เป็นโค้ดไหมล่ะ
เจอเอฟซี เหรอ
แบบเนี้ยผมขอซื้อสักตัวได้ไหม
ผมไม่ได้มาพี่เป็นคนทำขายอยู่ครับ
ผมหมดไปแล้ว ขายหมดไปแล้วเมื่อเช้าขายไปเกือบสิบตัวครับส่งให้ลูกค้า
โอ้ย หมดจริงอะ
จริงครับ
โอ้โหจะขอซื้อ
เกือบสิบตัวเลยเมื่อเช้าอะ
จะขอซื้อสักตัวไอ้เป็นโค้ดแบบเนี้ย
ครับ
อยากได้
เนี่ยผมเพิ่งจะขาดไปเมื่อกี้ตรงนี้น่าจะชะโด
เนี่ยผมก็ เมื่อกี้ชะโดกัดตรงนี้
ไอ้ตรงไอ้เป็นเนี่ยเขาดู
เนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้แม่นแม่นแก้มครับแม่นแก้มกับขอบปากแข็ง
แต่อันนู้นมันมาหนังย่องอ่ะ
อันนู้นมันจะออกไปเป็นแข้งสิงครับตัวหนึ่งของผมเองตัวนั้น
มันมันจะหักหักล่างตรงนี้แล้วก็งอ
อ่ะ ครับ
อันนี้เคยดูมาแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ดูแล้วกดไลค์ด้วย
ไปดูของผมบ้างนะ
ฮะ
ดูของผมนะ
คลิปไอ้อะไรอ่ะ
ออกมาหากิน
อ่าฮะ
แต่ผมก็จะทำ
นี่ที่ว่าอยู่ในแม่น้ำไอ้นี่แม่น้ำน่านเนี่ย
ไอ้นี่อย่างเดียว ใช่
ใช่ครับ ผมหาปลาคัง
ของผม
ปะคัง
ครับวันนี้มาเล่นปลาช่อน
ผมก็จะอยู่แถวนี้แหละ
ปลากระสง
เห็นเห็นหน้าจำได้เลยดูในคลิปอ่ะ ชัดเลยอ่ะชุดเนี้ย
ขอบคุณครับ
เพราะเคยเห็นมาแล้ว
ผมก็จะ ล่อปลาโดยมาก
ผ่านเลยอ่ะ อันอันอันนี้ถือว่าผ่านโปร
นี่ครับ ผมมาไกลเลย นะครับ
ใช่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 
ผมมา
โอ้นี่นี่มาจากสุพรรณเลยนะ
ใช่ครับจาก
มาจากสองพี่น้อง
ครับจากน่าน
เมื่อกี้ไปเห็นเป็ดคนนู้นอ่ะคน สุดท้ายอ่ะ
ครับ
ผ่าน บอกอยากได้แบบนั้นอ่ะ
ของผมเอง
นะ
ของนักกบทำเอง
มาหนังยอง แล้วจะมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
หมาย่องมันอีกอย่างครับอันนั้นจะออกไปเป็นแข้งสิงแต่ผมจะประยุกต์ให้หน้ามัน กว้างขึ้นมาอีกนิดหมานั่งยองอีกอย่างหมานั่งยอง
น่าน่าจะยาว
หน้ายาวแล้วก็งอนออกมาเป็นงองูอีกหน่อยนึง
อ่าอ่าอ่า นั่นเลย ผมอยากได้แบบนั้นนะ
แต่โดยมากผมถ้าทำผมก็จะเป็นแบบทรงอย่างนั้นจะออกไปเป็นแข้งสิงแล้วก็มาเป็นทรงนี้
อ่าอ่า อ่า
นี่เราต้อง
สีดำไหมเขียวปี้เลยอันนี้อะไรชุบอ่ะ ชุบแข็งปึ๊กเลยมั้งเนี่ย
น่าจะผมน่าจะได้
ใช่
แต่ออกเขียวอ่ะ
ไม่ต้องหัวเลย
ไม่มีการหักไม่หลา
ดึงผิดเส้นผมผมมัดย้อน
ถ้าเราทำก้านยาวกว่านี้อีกอ่ะ
ทำได้ครับ
อืม
อย่างตัวนั้นนะตัวนั้นจะเป็นยาวกว่านี้ ตัวอันนั้นนะ
อ่าอ่าใช่เมื่อกี้ผม
ครับ แต่ถ้าทรงเนี้ยจะต้องประมาณแค่นี้ครับ
อ่า
มันถึงจะแม่น
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยพลากินไปแล้วเข้าแก้มแน่นอนเพราะหน้าหน้ามันยาว
ได้ไหม
มันไม่มี พี อี น่าจะขาดนะครับ
โหเขียวปัดเลย
พี อี ผมไม่ได้เอามาด้วย
เขียวปึ๊กเลย
อยู่ที่รถ
ไม่เป็นไร
สีนี้หมดครับตัวเบ็ดของผม
เขียวปี้เลย ชุบชุบถือว่าถือถือว่าชุบได้ดีมาก
<laughs> ครับ
ชุบข้างเลยเนี่ย อยากได้แบบไหน
ช่วงอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้าจะมาอีกหรือไม่ก็น่าจะช่วงสงกรานต์อาจจะสิบสี่อะครับสิบสี่อ่าสิบสี่เดี๋ยวผมมา
สิบสี่จะมาตกแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ อยู่อ่างลูกนั้นนะครับอ่างอ่างบัวอ่างลูกบัวนั้นนะครับ
อ๋อน้อง เออไอ้นี่น้องใหญ่
อ่าครับ
นะลองตรงนี้ดูเผื่อมันไม่โดนเมื่อกี้กัดหูผมขาดเลย
เมื่อกี้ของผมก็ตรงนู้นแย่ลงไปกระชากโอ้โหผมวัด
ที่กัดวัดมาเนี่ย
โอ้โหไซส์ใหญ่
คามือเลยอ่ะ
ใช่
ใหญ่ใหญ่ครับคามือ
เนี่ยตรง อันนี้หลังแอน แต่ถ้าเกิดมานักย่องมันจะเป็นตรงนั้นอะ
ไม่ดีครับเบ็ดตัวนี้ เบ็ดตัวนี้ไม่ดีครับ
เพราะว่า
ติดแล้วเอาออกยากครับ
ติดแล้วออกยาก
ติดแล้วออกยากมาก
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แต่ถ้าทรงเนี้ย หน้ามันจะยาวงี้ใช่ป่ะแล้วว่ามันจะตรงเนี้ยมันจะดัดอย่างเงี้ยเอ็นเอ็นอย่างนั้นอะ
อืม
แต่ก้านมันจะยาวน้อย แต่สวย
ครับ
ยอมรับว่าสวยไอ้นี่แข็ง สีเขียวจะแข็งมาก
สีเดียวกันของตัวจะสีเดียวกันแต่
ตรงนั้นอะ
เขียวมากเขียวมาก
ตัวนั้นมันจะเก่าหน่อย
หย่อนลงไปปุ๊บ
กินปั๊บ
ยกขึ้นกระแทกลงอีกบู๊
ได้ปะแล้วต้องผมเข้าให้ไหม
สะเทือน ผมว่าแบบผมน่าจะไม่อยู่
ยังไงก็จะเอาปลาคัง
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่เอาปะคะ
<laughs> พอดูในคลิปแล้วโอ้โห ปลาคังสุดยอด
โอ้ยเยจาลาลาม เนี่ยแวะด้วย กุ้ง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  มีที่มีเชือกเลย ที่เชือกห้อยแดงๆอะ เนี่ย ที่เชือกห้อยแดงๆเนี่ยต้องมาลุ้นกัน เอามือดึงกูยกให้
อาจจะหลุด
มาแล้ว ลองลองใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้า ง่ายอยู่นี่โล โอ้โห มันสาย ลากข้างนอกเข้ามาก่อนดี เออ แหมชายก็ลงมาได้ง่ายนึง เอาเกี่ยวเลย ง่ายยกทางข้าวเลย เอ๊ะ ย่อยวะ โอ้โหเม็ดอย่างงี้เม็ดอย่างงี้ที่บายไอ้ชนิดลำวัน
แดกไม่ได้เลย
นั่นนะค่ายเขาหน่อยดี
โอ้ลืม
เอ๊
ฉันมาทำ
ป้า มาขึ้นมาบนผักตบแล้วอ่ะ
ไอ้ ตัวน้อยตัวน้อยปลาเกลือปลาเกลือ ปลาปลากิน พูด บินป้า โอเคครับ อ้าวไอ้ห่า งอนดีวะ
กินก็แบบคลุก ไถโลนะ
ใหญ่
กินในโคนปืน ไม่รู้จังหวัดตัวโลงเลย ฮะ ไม่โดน เจ็ดไปขีด กินในโคนปืน กินกับสูงสูง ก็ในโคนปืน
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ โอ้โหใสงาม เยี่ยม กินในเปลือ
เออ
โอ้โหสุดยอดกี่ตัวแล้ววัน
น้องหอได้ตัวไงปืนได้หนู
วันนี้กี่แต้มอ่ะ
นี่
โอ้แน่นอนแต่ไซส์งามๆครับ
เรื่องนี้ช่อง กลับมาได้ปางหนีอย่างนี้
โอ้โห อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ครับ อยู่หรือไม่อยู่
อยู่ไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวผมหลบก่อน เดี๋ยวผมหลบก่อนยังอยู่สายดิ้นสายดิ้นอยู่
โอ้โห
เรียบร้อย โดน
ครับผมนี่ครับ
อื
สุดยอด
มไปลงถังครับน้าต้อม
เอาไปเก็บครับผม
สุดยอด
ไปไปไปเก็บเรียบร้อย
สรุปยอดเลยจบ
มา ถ่าย อ่ะ
อ่ะนี่ของผม
เดี๋ยวเรามาดูปลา เทเลยไหม
เทเลยเทเลย
มันจะเละเทะไหม
อันนี้ผลงานใครครับ
รวมกันใส่ สองคนกับน้าต้อม
อ๋อสองคนกับน้าต้อม
แล้วก็มี มีพันโห
โอ้มีเอิร์ธ
ครับ เดี๋ยว อุ้ย
เอามือจับไปเทมันออกเลยตัวมันฟ้าง
ขาดขาด ตัวมันขวางครับ
นี่ของผมตัวแรกตาย
นี่ตายชะโดตายของน้าต้อม
โอ้โห ของ
ดูครับ
อันนี้ไอช่อนโอ้มั้ง
ช่อนน่าจะเป็นของ ช่อนนะของพานโอทั้งนั้น ดูว่าตัวนี้โอ้โหเป็นไง
ตัวนี้ใครได้เนี่ย
โอ้
พานโอครับ
โอ้ โอ้ได้เหรอ
พานโอได้
นี่ไม่ต้องถามเพราะนี่ของผม
<laughs> นี่ อันนี้อีกโอ้โหตัวนี้ดูฮะคุณผู้ชม ของน้าต้อม <laughs> ดูของของน้าต้อมของน้าต้อมก็ของพานโอครับ
<laughs> เนี่ย <laughs> วันนี้โดนลูกน้องฆ่าไปแล้วครับ
นี่ เรียบร้อยครับหมดครับ
เนี่ยเนี่ยครับ ด
โดนู
ของผม
โดนลูกน้องสกรรม
นับแต้มครับนับแต้ม
นี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวครับ
ติดต่อ อะไรนะปอปลาเผา
โอ
สิบ้ตัว
ติดต่อปอปลาเผา
ตัว
สิบตัว
หน่อย ปอปลาเผารับซื้อไหมครับ
นี่นี่ นี่ดูนี่ดูของผม
สุดยอด
เอาเปล่าอ่ะ
นี่ครับของผม
เอาสิปอปลาเผาชอบ
เต็มเต็ม
จะเอาเปล่า
นี่
ฮะ
อ่าอันนี้คือของน้าต้อม
เนี่ยไอตัวเนี้ยปลาเผาเอาไหม
ปลากบเมื่อกี้
กระสง กระสง
ว่าตัวเนี้ยเอาไหม
สี่
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่น้าต้อมได้กระสงสี่ตัว ก็ชะโด
ครับ ใช่ครับ
ชะโดตัวแรกเลยของน้าต้อม นี้ของปลาช่อนนี้ของพานโอ
ครับ
ถ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ของเอิร์ธตัวหนึ่ง
อ่ะ
เขาจองหมดแล้วไปส่งปอปลาเผา
มาโอเคใส่สาม
<laughs> อันนี้ของผมแค่นั้นอันนี้รวมรวมกันครับผม
บางบัวทอง
อ่าโอเคใส่ถังครับ
ถือว่า
เลยนะ
ได้ผมได้แต่ลูกมัน
แต่คนเรามองก็รู้ใช่ไหม
ปุ๋ยต้องใส่ด้วยกันพระนะ
ปุ๊บมาเรียบร้อยครับผม